สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงคลิปวิดีโอยาวนะคะ ชวนเพื่อนๆปอกทุเรียนนะคะ ทุเรียนลูกนี้แม่ก้อยได้มาในราคาโลละ 119 บาทนะคะ ที่แม่ก้อยลงคลิปว่าไปซื้อทุเรียนในงานมหกรรมทุเรียนเนาะอยู่ที่สีคิ้วโคราชนี่แหละค่ะเพื่อนๆเขาก็มาจัดอยู่ประมาณ 6 วันนะคะ ทุกคนซึ่งแม่ก้อยไปซื้อหน้าบิ๊กซีนะคะ ก็เลือกลูกนี้มาเนาะเป็นลูกลาดำนะคะ เพราะว่าตัวเองอ่ะเคยมีประสบการณ์การซื้อทุเรียนลาดำนะคะ ค่อนข้างเป็นเนื้อที่หวานอร่อยสีเหลืองเข้มนะคะ ทุกคนและลูกนี้ก็เป็นแบบนั้นนะคะ ดีมากๆเลยแม่ก้อยตื่นมาตั้งแต่ตี 3นะคะ มาแกะทุเรียนลูกนี้ เพราะว่าจะเดินทางไปเที่ยวสระบุรีนะคะ ก็คือไปแคมปิ้งเนาะนัดกับลูกๆเอาไว้นะคะ เพื่อนๆพากันไปพักผ่อนนั่นเองนะคะ เราก็ตัดสินใจไปที่สระบุรีนะคะ แถวบ้านแถวแบบเขายงเขาใหญ่เนี่ยก็ไปบ่อยแล้วนะคะ ก็ไปสระบุรีดีกว่านะคะเผื่อได้ไปเล่นน้ำตกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยแคมป์นายพรานนะคะกำลังแบบกระแสกำลังดีเนาะเพราะว่าเขามีวิวภูเขาที่สวยนั่นเองนะคะ เราก็เลยตัดสินใจไปเจอกันนะคะ ที่นู่นเนาะลูกสาวเขาก็หยุดนะคะ ก็พากันไปแล้วก็เนี่ยแกะทุเรียนใส่กล่องเอาไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะถือไปเป็นลูกก็น่าจะแกะยากนะคะ อาจจะไปแบบรบกวนคนอื่นเผื่อเขาไม่กินเนาะในแคมป์นะคะ หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็แกะใส่กล่องไปดีกว่า เราก็ไปนั่งกินกันนะคะ ทุกคนก็ถือว่าดีมากๆนะคะ ลูกนี้น่าจะประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ โลละ 119 บาทก็โอเนาะแต่แม่ก้อยได้มา 2 ลูกนะคะ อีกลูกหนึ่งจะโลละ 89 บาท ลูกนั้นก็จะอยู่ประมาณ 300 นะคะ แต่ว่าลูกนั้นน่ะจะเป็นทุเรียนเปลือกหนาลูกค่อนข้างใหญ่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่ก้อยจะแกะให้เพื่อนๆดูเนาะกลับมาจากเที่ยวนี่ก็คือเขาเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว แต่ไม่มั่นใจว่าจะหวานมันอร่อยเหมือนตัวนี้ไหมตัวนี้คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าหวานมากนะคะ เพื่อนๆตัวลาดำเนี่ยแม่ก้อยเคยซื้อหลายรอบนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะหวานเป็นพิเศษแล้วลูกนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ หวานจริง ๆ ด้วย แล้วการไปแคมปิ้งของเรานะคะ ก็คือไปเสพธรรมชาติสวยงามมากๆนะคะ ก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะกางเต็นท์เก็บเต็นท์นะคะ หอบไปทุกอย่างของหอบเครื่องครัวเล็กๆน้อยๆของเราไปทำกับข้าวกินกันที่นู่นด้วยนะคะ แต่มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ที่บ้านแม่ก้อยอ่ะคือชอบนะคะ แล้วก็ลูกๆก็ค่อนข้างไปด้วยกันได้นะคะเขาก็ชอบเหมือนกันอร่อยๆค่ะ